ครั้งนี้หกสำนักใหญ่จับมือกัน ขึ้นยอดเขาจรัสเพื่อกำจัดพรรคมารกลิ่นคาวเลือดเข้มข้นเหลือเกิน
รายงานท่านทูตสายหยาง พวกหกสำนักใหญ่เริ่มโจมตีกันแล้ว
วันนี้ไม่ว่าแพ้หรือชนะย่อมเป็นภัยพิบัติต่อยุทธภพ ข้าต้องหยุดยั้งภัยพิบัติครั้งนี้ให้ได้ หกสำนักใหญ่ยอดฝีมือมากมาย
ฝ่ามือพูดเล้นลับ ดัชนีวชิระเทวราช
72ยอดวิชาของเส้าหลิน
กรงเล็บกระดูกขาว
ไม่เท่าไหร่เลย
เข้ามาใหม่สิ
ถ้าเจ้าอยากจะตายขนาดนี้ข้าจะส่งเจ้าไปตาย
พวกเจ้า สำนักฝ่ายธรรมะ
กำจัดเศร้าหลินก่อน ค่อยกลับมาพิฆาตผู้อื่น
ฆ่ามัน
มีแต่พรรคจรัสข้า ที่คู่ควรจะเป็นเจ้ายุทธภพ
เทิดทูนทั่วล่าดาบฆ่ามังกร ประกาศสิทธิ์ทุกชีวิตไม่กล้าฝ่าฝืน อิงฟ้าไม่มา ใครหานต่อกร
ผู้ใดได้ครองย่อมเป็นประมุขยุทธภพ
โอ้ย
โอ้
หกสำนักใหญ่ร่วมมือกันขึ้นยอดเขาจรัส
พรรคมารปีศาจร้ายชะตาขาดแล้ว
วันนี้ไม่ว่าแพ้หรือชนะล้วนเป็นภัยของยุทธภพ ข้าจะต้องหยุดยั้งภัยพิบัติครั้งนี้ พวกท่านอ้างเป็นฝ่ายธรรมะแต่ก็ล้วนต้องการดาบฆ่ามังกร
จางอู่จี้อยากช่วยหกสำนักใหญ่ก็มาหาข้าที่ต้าตู
ข้าคือประมุขพรรคจตุรัสคนปัจจุบันจางอูจี้
ประมุขจาง ยินดีต้อนรับสู่ต้าตู
โอ้ยอะไรวะ
ต่อให้เป็นภูเขาดาบทะเลเพลิงก็ต้องช่วยหกสำนักใหญ่ออกมา
เป็นแม่นางโจงาม
พี่อูจี้ข้าจะเป็นคนของท่านเสมอ
เป็นสาวใช้ของท่านสวย หรือเป็นข้าที่งดงาม จางอู่จี้อย่าลืมสามเรื่องที่ท่านเคยรับปากข้าไว้
เพื่อนางมารผู้นี้กลับต้องการยกเลิกการแต่งงานกับข้า
ยืมใช้กระบี่อิงฟ้าสักครา
นี่มันอาวุธอะไรกันกลับต้านกระบี่อิงฟ้าได้
เชิญสำนักใหญ่ทุกสำนักมาร่วมชมงานประชุมประหารราชสีห์
ยิงธนูได้ ชิงดาบข้ามังกรทำลายพรรคจรัสซะ ดาบมังกรหยก 2020